เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์นะครับท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสี่ รูป จัดโดยจังหวัดนครราชสีมา เพื่อฉลองทำบุญเมืองนครราชสีมา ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานฝ่ายฆราวาส และหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ร่วมประกอบพิธีทำบุญเมืองนครราชสีมา ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี โดยคณะสงฆ์ได้ร่วมกันสวดมาติกาบังสุกุล และเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเมือง ก่อนจะทำบุญตักบาตรคณะสงฆ์จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสี่ รูป เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้สถาปนาเมืองนครราชสีมา และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่วีรชนผู้กล้า บรรพบุรุษ ผู้เสียสละชีวิตปกป้องเมืองนครราชสีมา เนื่องในวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นการทำบุญใหญ่ประจำปีโดยทางจังหวัดนครราชสีมา ได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ในจังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ รวมทั้งเป็นการสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวพุทธในการทำบุญตักบาตรที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนั่นเองครับ ในช่วงนี้เราไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับของผู้มีบุญถึงความปลื้มปิติใจที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญญกริยาในครั้งนี้กันครับ
โดยปกตินะครับ
มอบสบายนะคะ
การการทำบุญหรือการทำบุญตักบาตรเป็นวิถีชีวิตของคนคนไทยอยู่แล้วนะครับ
ให้กับ ในอำเภอทั้งสามสิบสอง อำเภอด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการรำบวงสรวงนะคะในพิธีต่อไปค่ะ
ซึ่งวันนี้นี่เราก็ได้ นิมนต์พระสงฆ์นะครับในจังหวัดนครราชสีมา
ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
รวมห้าร้อยห้าสิบสี่ รูปนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีการเสียสละมีการอุทิศ
พร้อมทั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะอีกสักครู่นะคะหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั้นเราจะ
ทำบุญทำกุศลนะครับ เพื่อ ชำระจิตใจของตนเองนะครับว่าให้เป็นการเสียสละนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
เริ่มเข้าสู่พิธีการนะคะโดยเราจะมีพิธีกรนะคะจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านหนึ่ง
ในบทบาทของ ทางศาสนาเรามีการ สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติ
ที่จะมา ร่วมดำเนินการนะคะในส่วนของพิธีสงฆ์ด้วยนะคะ
วิถีชีวิตของ ชาวพุทธของเราเนี่ยก็จะทำบุญตักบาตรตอนเช้า
ซึ่งวันนี้เราถือว่าเป็นการ
นะครับหรือวันสำคัญต่างๆนะครับซึ่งวันนี้
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของทุกๆภาคส่วนเลยนะครับทั้งในส่วน
ต้องถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลมากที่
ของจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา
ชาวนครราชสีมาที่มีอายุ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับได้จัดงานวันนี้ขึ้นมา
ในปัจจุบันเนี่ยแต่ไม่ทราบประวัติความเป็นมาของของของบ้านเมืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ
ถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่
ทาง คนรุ่นหลังนะครับได้ได้ร่วมสืบทอดกิจกรรมลักษณะนี้
ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็จัดขึ้นตรงกับวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
ถ้าเกิดสมมติว่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเราท่านทราบกันดีนะครับว่ายี่สิบสามมีนาคมของทุกปีนั้นเป็นวันที่พวกเราชาวจังหวัดนครราชสีมามีความภาคภูมิใจ
ในโอกาสต่อไปถ้ามีการสืบทอดเป็นทุกปีทุกปีเนี่ยมันก็จะเป็นงานประเพณี นะครับทำให้ กิจกรรมเหล่านี้ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
ในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีเป็นประจำทุกๆปีครับ
หรือส่งเสริมในเรื่องของ พระพุทธศาสนาให้
แต่ในช่วงเวลานี้ที่ผ่านมาปีสองปีนะครับ
คนรุ่นหลังได้เข้าใจแล้วก็มีการสืบทอดเป็นประจำทุกๆปีครับผม
อย่างที่ทุกท่านได้ทราบเราจึงจำเป็นที่จะ
ปีนี้เป็นปีของโคราช ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี เห็นภาพที่ชาวโคราชมาร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันนี้อย่างมากมาย แล้วก็แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของโคราช ในการที่จะ รักษาบวรพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป ก็ดีใจแล้วก็อยากจะให้มีกิจกรรมเช่นนี้ ปีหน้าจะครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีของโคราช อยากจะให้จัดแบบนี้อีก จะให้ทุกคนเนี่ย รู้จักการให้ การให้จะทำให้เรารู้สึกมีความสุข
ตักบาตรนะครับเป็นงานบุญพิเศษนะครับที่มีพระตั้งห้าร้อยรูปนะครับซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากๆผมเนี่ยประทับใจและตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นพระจำนวนเยอะๆนะครับมารวมกันแล้วก็ภาพนี้นะครับมันก็จะถ่ายทอดให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับนับว่าเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับที่ควรรักษาไว้นะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับของประเพณีทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับในสภาวะแวดล้อมแบบนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับการที่จะมีงานบุญที่สำคัญแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นได้ยากนะครับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศที่ได้เห็นภาพแห่งความอันงดงามและน่าประทับใจครั้งนี้นะครับก็จะทำให้เขาเกิดความประทับใจนะครับแล้วก็มีความ ปลื้มปิติใจไปกับพวกเรานะครับที่ได้มาตักบาตรกับพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปครั้งนี้ครับผม
การมาทำบุญวันนี้นะครับก็รู้สึกปลื้มมากๆเลยนะครับผมเพิ่งเคยมาที่ทำบุญตักบาตรนะครับผมที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็พระเนี่ยห้าร้อยรูปโอ้โหปลื้มใจมากๆเลยตั้งแต่ได้ได้ยินข่าวว่าจะมีการทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้าๆที่โคราชแห่งนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องมาให้ได้เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นศาลหลักเมืองได้เลยนะครับผม อยู่ใจกลางอยู่ที่ลานย่าโมอนุสาวรีย์ย่าโม
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีกิจกรรมในการตักบาตรทำบุญ ห้าร้อยห้าสิบสี่ รูป การทำบุญวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อุทิศส่วนกุศลให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมาก แล้วก็มันเป็นภาพของความสามัคคีทางธรรมแล้วก็ทางโลกของคนชาวโคราชด้วยอะค่ะว่า เอ่ออย่างน้อยคนโคราชในหนึ่งปีเนี่ยจะมีวันนี้นะที่ทุกคนมารวมกันนะคะ ที่รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อรำลึกถึงวันที่ คุณย่าโมได้รบแล้วก็มีชัยชนะในวันนี้ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็ทุกส่วนงานที่ทำให้มีกิจกรรมแบบนี้นะคะหวังว่าคงจะมีกิจกรรมแบบนี้ทุกปีหรือว่าเหตุการณ์ที่เป็นงานบุญใหญ่ๆก็อยากให้มีแบบนี้ค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยความเป็นหนึ่งในในทางธรรมหรือทางโลกก็เกิดจากจิตใจที่ดีของทุกๆคนแล้วก็จะเป็นความปลื้มปิติแล้วก็มีความสุขด้วยกันโคราชเราจะได้เป็นเมืองที่มีความสงบแล้วก็เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมต่อไปนะคะ